วันนี้ก็เป็น <laughs> แอบกลัวตัวเองนิดนึง วันนี้เป็นวันที่ 24 ธันวาคม วันอะไรคะทุกคน วัน Christmas Eve นั่นเอง เดี๋ยววันนี้เบียร์ก็มี plan ว่าจะไปบ้านพี่สาวไปฉลองคริสต์มาสกันที่นั่น ครอบครัวของเราก็จะรวมตัวกันที่นั่นเนาะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 2 โมง ซึ่งแบบเบียร์ได้นอนแค่เท่าไหร่เอง 3 ชั่วโมงเมื่อคืนทำงานด้วย ก็กำลังแต่งตัวอยู่นะ โอเค ไปแต่งตัวกันเถอะ โอ้โห คุณนาย
สวัสดี
Jingle
จริงครับ
bell,
อันนี้มีหนวดเฉยเลยเหรอคะ
แม่มาไม่หนัว
เทชามีหนวดทำไมจะกินช็อกโกแลตมาหรอ เลอะเทอะเลย โอ้พ่อแต่งตัวให้
ใช่แล้ว
วันนี้ชุดสวยไหม
สวยค่ะ
หรอ
สีนี้เลยค่ะ
โอเค เราก็ได้แต่งหน้าทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปีนี้เบียร์ไม่ได้ซื้อชุดใหม่เลยนะ คือเบียร์ใช้ชุดเดิมที่เคยใช้มาแล้ว จริงๆ ชุดนี้คือใช้แค่ครั้งเดียวเอง จะเอามาใช้อีกปีนี้ พร้อมกับ stocking จะใส่คู่กันเนาะเดี๋ยวไปแต่งตัวก่อน โอเค ตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะใส่ที่คาดผมอันไหนนี้ อันนี้หรือว่าอันนี้ อันนี้ดีกว่า ดูเป็นแบบ festive Christmas ดี และท้ายที่สุดรองเท้าเอาแบบไหนดีเอ่ย จะเอาคู่นี้หรือคู่นี้ คู่นี้ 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 คิดว่าคู่นี้น่าจะโอเคชาชาว่าคู่นี้ดีไหมคะชาชาชอบอันไหน
ไปไหน เอานี้
อันนี้ โอเค คือบรรดาของขวัญที่เราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนั้นกำลังจะเอาขึ้นรถ
All of the presents.
จะบอกเลยนะว่าแถวเนี้ยเขาแข่งกันแต่งบ้านนะ หลังนี้ก็สวย แต่คือเบียร์อยากจะไปบรุกลินมากเลยที่มันเป็นแบบว่าหมู่บ้านคริสต์มาสที่แบบไฟน่าจะแบบอลังการมากกว่านี้บ้านพี่เราก็ไม่ยอมนะจ๊ะ มานิดๆหน่อยๆก็มานะจ๊ะ โอเค เราก็มาถึงแล้วนะคะทุกคน everybody say hi ฉันรู้สึกว่า am I overdressed โอ้จัดเต็ม รู้สึกแบบแต่งเต็มคนเดียวหมายความว่าไงวะเนี่ย Hi Charlotte Hi Charlotte พร้อมยัง
ยังอ้าว
และนี่ก็คือ ดูเฟกไปไหม Yes. เราก็มาอยู่ที่บ้านพี่สาวแล้วนะคะอันนี้คือต้นคริสต์มาสของชี ก็จะแต่งตามธีม สีปีนี้สีอะไรนะ
สีนี้ไง
สีน้ำเงินเหรอ น้ำเงิน
น้ำเงินกับเงิน
ก็สวยนะ นี่เห็นไหมคะ ชีก็จะทำเป็นธีมจะเป็นแบบสีน้ำเงิน น้ำเงินกับสีแบบเงิน silver ปีนี้ แล้วดูของขวัญที่แบบทุกคนในบ้านอยู่ตรงนี้หมดเลย
This way. Okay.
My goddamn kids think I'm so funny.
That's not nice.
They think I'm so funny. Because I can be easily fooled.
Papa, that's not nice. Why? So if I got here 3 hours ago, what's your problem?
Oh!
หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้ว ตอนนี้เบียร์ก็กำลังจะมาเปลี่ยนเป็นชุดนอนแล้วกัน เพราะว่าดูสิคะ ชุดนี้มันดูเล่นใหญ่เกินไปนิดนึง อาบน้ำกับแม่แม่ไหม
Yes.
โอเค น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เปลี่ยนเป็นชุดนอนแบบนี้ นี้เข้ากับช่วงเทศกาลคริสต์มาสแบบสุดๆไปเลย วันนี้ก็ หลังจากนี้ไปก็จะลงไปเล่นแบบเล่นกับหลาน วันนี้ก็เป็นวันชิล อาจจะลงไปดูหนัง อาจจะแบบลงไปต่อ gingerbread เล่นเนาะ แล้วก็กิน tea สักแก้วหนึ่งก่อนนอน แล้วก็หลังจากนั้นก็เตรียมตัวรอซานต้ามาหาพรุ่งนี้เพื่อจะเปิดของขวัญคริสต์มาส <laughs> เชื่อเรื่องซานต้ากันไหมอะคือเบียร์เป็นคนแบบเชื่อถึงแบบ10ขวบเลยอะคือพ่อหลอกเบียร์ถึง10ขวบ แล้วตอนที่รู้ความจริงว่าซานต้าไม่มีจริงนะ คือแบบเสียใจมาก แบบร้องไห้เลยอะแบบว่าเสียใจมากทำไมซานต้าถึงไม่มีจริงเพราะเราเป็นคนเชื่อมาก แล้วพ่อเป็นคนที่แบบว่าล้างสมองเราเก่งมากเลยแบบชอบเอาแบบสมัยก่อนมันจะมีพวกหนังซานตาคลอสอะไรอย่างเงี้ยเนาะต้นคริสต์มาสมีของขวัญเราเชื่อว่าซานต้ามีอยู่จริงอะ <laughs> นี่ก็ จะนั่งดูหนังกันคนเนี้ย เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ยชอบดูหนังมากอุ้ยมีเค้กด้วย
โอเคค่ะ
น่ารักมาก
ว้ายเดี๋ยวดูเค้กหน่อยอยากกินน่ะ ว้าวน่ากินจังเลย
นี่นี่นี่ลิ้นยาวแล้วไอ้ตัว
เวลาเฉลยอยากกินเค้กทำหน้าไง <laughs> ลิ้นยาวมากเลย
หน่อย
โอ้ it's chocolate and strawberry. ว้าวอุ้ยน่ากินว่ะ
อยากกินด้วย
อยากกิน
<laughs>
อยากกินด้วยเหรอ
ไอ้ตัวแสบบอกอยากกินด้วย
เรากำลังมี
ดี
cookie competition หรือว่าการแข่งขันคุกกี้เกิดขึ้น ผู้ชนะก็จะได้เงิน $20.
อเล็กต้องได้
So we have เรามีเวลา 7 นาทีในการตกแต่งคุกกี้ให้มันสวยที่สุด
เป็นนะพี่เบน
ใครทำคุกกี้ได้สวยที่สุด กูพูดมากกูไม่ได้ทำเลยเนี่ย <laughs> ใครทำคุกกี้ได้สวยที่สุด เป็นผู้ชนะใช่ไหมคะทุกคน โอ้โห โอ้โห คนนี้น่ากลัวมากค่ะ ฉันไม่ยอมหรอกนะ
เบนเอาสวยๆนะ
ฉันไม่ยอมหรอกนะ
อเล็ก what you do?
Like a flannel.
I like a flannel. Oh my god, interesting. ชาชา
I need. Oh no, I don't have bread.
ชาชาทำอะไรลูก
ช้าๆบอกอ่ะอเล็ก
โอ้ยจะทำสวยจะ
อเล็ก
อื
บอก
เลอะเทอะ
ม
Done, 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 done. Okay, good job, guys. You're gonna put it down first.
โอ้ยอย่างนี้ตัดสินยากนะคุณคล้ายๆกันหมดอ่ะ
อ่ะโอเคอ่ะ you gonna have โอเค
What?
จำของตัวเองนะอ่ะ สลับกัน
อ่ะ
What do I do?
อ่ะ สลับกัน And then we're gonna hold this.
I like this one.
Switch it. And then we're gonna hold this.
Who make it? เอ้า
And then we're gonna ask them which one they like the most. Papa first.
No, yeah.
ป๊าป๊าจะกินอย่างเดียว อ้าว
โอเค โอเค โอเค
Okay.
โอเค อ่ะ คุณป้า
Yeah. Okay.
เอาวางสิมันมองไม่เห็นอ่ะ
Which one you like?
อ่ะ คุณป้า ติ๊งติ๊ง
ดิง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 
อันไหนให้คุณย่าอันไหน
อันนี้น่าจะอร่อย
ติ๊งติ๊งอ่ะ
Aminda.
พินดา
อันไหนที่
อันไหนอร่อย อันไหนอร่อย
ไม่ ยังไม่ตัดสินอ่ะ
Which one you like the most?
เบน
อ๋อกรีดมันกรีด
Show your
The winner.
ผลงานหน่อยสิ
จริงเหรอ
Oh wow.
ว้า
แล้วของอเล็กเหรอ
วของอ เล็กซานเดอร์
Wait, wait, stay, okay, stay.
มีคนได้บทมากสุดเหรอ
ไม่สุดเขาได้3
Awesome.
point
เหรอ
คนอื่นได้ point เดียว ของเบียร์เกือบศูนย์
โอ้
Awesome.
พี่
โห
จะเป็นเลือกก็ขอตากล้องอะไรกับฉันเนี่ยตากล้องต้องหยุดนะ
No ฉันผมแค่หามุมกล้องเฉยๆ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะคะ See you tomorrow. Bye.
แล้วทำไมต้องหล่อล่ะ
You went there.
ผม
เพราะหน้าหนวดของฉัน Good morning วันนี้ก็เป็นวัน Christmas Day นะ ก็ ตื่นสายมากเพราะว่าเหมือนเมื่อคืนแบบแอบเพลียนิดนึงเหนื่อยนิดนึงนี่ ดูข้างหลังมีแต่ของขวัญเต็มเลย อันนี้คือเช้านี้คือครบเลยใช่ไหมคะ ทั้งแว่นตา ทั้งยูนิคอร์นน้องน้อย
คนนี้ด้วย
และอีกหนึ่งกระเป๋าในข้อมือ อันนี้จะเป็นเหมือนประเพณีครอบครัวเราแล้วที่ทุกคนจะมารวมตัวกันเพื่อเปิดของขวัญ
เอาแบกมา แบก อุ้ย ทำพอดี
เช้าวันคริสต์มาส
วันนี้เขา โอ้โหโอ้โห
โอ้ซานต้าให้อะไรชาเลตอ่ะ
อันนี้ของป๊าป๊าแล้วแบบว่าเออนี่ของป๊าป๊าอย่าง
ว้าว
อุ้ย
อะไรอะไร
อุ้ย open เอาทำไมมันไม่เอาอะไรแล้วมันเอาแค่นี้อ่ะ
แกะเลยแกะเลย
What did I buy?
เอาซองด้วย Oh, you buy her.
Oh my god
ว้าวโอ้โหโอ้โห
Oh my god. She what?
โอเคโอเค not yet, not yet.
โอ
We gonna go play, we gonna go play.
้ ชาเลตอยาก ได้อันนี้นะเนี่ย
โอ้ ป้าเบสซื้อให้กรี๊ดเลย
กรีดกรีด
เอา
Look for Charlotte.
กระเป๋าอะตาม
หมดแล้วเหรอ
ว้า
โอ้โห
ว
Dr. Charlotte Dr. Charlotte
Oh my god.
อ้าวกล่องดินสอ เอ อ
Can I have this?
อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย
อือหื
เฮ้ย
อ
What is that? What is that? ว้าวเฮ้ยก็ทำดีว่ะ
แพ็กเกจโอ้
ว้า ว
Thank you, thank you ค่ะ
Okay.
ถ่ายรูปถ่ายรูปเบบโชว์กล่องเบบโชว์กล่องเดี๋ยว
อ่าฮะ
โอเค
มาถ่ายรูปถ่ายรูป
อืม
อ่า
เออเนี่ยแกบบี้อยากได้แบบเนี้ย
โนบิต้า
ป๊าป๊าซื้อให้
I can go on vacation.
ทำไมมันดีเหรอบู
อ๋อ
ฮะ
มันดีเหรอ
อันเก่ามันพังแล้ว
แต่มันสวยนะ
ไม่รู้ว่าดีป่ะแต่บูอยากได้กระเป๋าแค่อยากได้กระเป๋าแค่นั้นแหละ
เอ้ยก็พอดีเลยอ่ะใช่ไหม perfect
Yeah.
ว้าวป๊าป๊า
เอาไปเที่ยวเอาไปเที่ยว
How do you know?
เที่ยวได้
I'm so
อะไรเอ่ย
No way.
ครีมอีกแล้วเหรอ ครีมอีกแล้ว อะไรอ่ะ
ฮาน่าฮาน่า
เครื่องสำอางอีกละ
ไม่ใช่ โอ้ยนี่ดิวเครื่องสำอาง
โอเค one two three
ทองด้วย
เฮ้ยสวย
เอา ไข่มุกด้วย
แค่กล่องมันก็นั่นแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
อยากรู้เลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห
What is that?
Oh, Barnes and Noble! Yay!
เท่าไหร่น่ะ How much?
200.
ว้าว
Oh,
Oh, shit! 200!
you can get four books.
That's 8 books.
Eight.
Everything is calm, now it's midnight. Everybody's sleeping, all is peace.
กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเป็นคริสต์มาสอีกคริสต์มาสหนึ่งที่เบียร์รู้สึกแบบ happy มาก ที่มีเวลาแบบว่าได้อยู่กับครอบครัวนะ แล้วก็เราได้ของแบบค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็เบียร์ happy กับของที่เบียร์ได้มามากเลยปีนี้ จะมีอะไรนั้นเดี๋ยวคอยติดตามคลิปหน้าละกัน เดี๋ยวจะทำคลิปเดี๋ยวนี้เลย โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบายจ้า